ช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนเลยสำหรับ Nadech แล้วก็ญาญ่าค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นรูปคู่ในการลอยกระทงร่วมกัน แต่ก็มีคนเห็นค่ะว่าสองคนนี้ไปเดินเที่ยวกันอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะหนุ่ม Nadech ก็ออกงานแล้วก็เลยถูกถามถึงเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งหนุ่ม Nadech ก็บอกว่าคือมันเป็นจังหวะที่ตัวเองเนี่ยนะคะกับน้องญาญ่าเนี่ยไปถ่ายละครที่เชียงใหม่อยู่แล้ว ส่วน Nadech ต้องกลับมาก่อน แล้วก็ญาญ่าจะอยู่ถ่ายละครต่อยาวๆ สิบห้า วันค่ะ ก่อนจะกลับเนี่ยก็เลยมีการนัดทานข้าวกันนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้มีไปลอยกระทงกันที่ไหนนะคะ นักข่าวก็เลยแอบแซวว่า โห แล้วอย่างนี้ไม่เจอยาย่าตั้ง สิบห้า วันไม่คิดถึงหรอ Nadech ก็ตอบว่า ตามนั้นครับต้องไปฟังเพลงพี่เบิร์ดธงชัยมีหลายเพลงเลย ฟังเพลงไหนก็โดนทุกเพลง โอ้ยตายแล้วหนุ่มแบนนี่เขาแบบตอบคำถามได้สะเทือนใจทุกครั้งทุกครั้งเลยทีเดียวเชียวค่ะ แต่ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีงอนหรือว่าน้อยใจอะไรค่ะ เพราะว่าเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่ ก็เลยเข้าใจกันเวลาต้องทำงานนะคะอ่ะส่วนอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ติดโพลนะคะ คู่รักที่แฟนๆอยากเชียร์ให้แต่งงานมากที่สุด หนุ่ม Nadech ก็บอกว่าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พร้อมกับยอมรับค่ะว่ามีการคิดคิดเรื่องแต่งงานเอาไว้บ้าง ก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปนั่นแหละ ขนลุก เป็นไงคะ ฟังแล้วขนลุกไหมก็มีคิดคิดไว้บ้าง เฮ้ย